วันนี้มาของตัวเองเลยเนาะ โดยปกติแล้วอะวันนี้พี่ก็ไปตัดผมมาโดยปกติแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยได้สังเกตตัวเองหรอกแล้วทีนี้รอบเนี้ยมันยาวพี่จะไว้ผมยาวมากเลยแล้วก็จะเกล้าผมเนาะ
ค่ะ อืม
วันนี้ก็ไปเปลี่ยนทรงผม ทีนี้ช่างประจำเขาถามว่า พี่ไปทำอะไรมาทำไมผมพี่อ่ะ มันหนาหมายความว่าพี่ก็ไม่ได้สังเกตเวลาเขาตัดผมพี่ก็จะเล่น
อืม
ดูโทรศัพท์คุยกับลูกค้าไปแล้วพี่ก็ เขาบอกพี่ป้อมดูผมพี่ป้อมสิเหมือนตัด3 คนเลย
อืม
แล้วเขาก็เอาผมเพราะว่าโดยปกติแล้วพี่จะเซาะร่องตลอดไง
ค่ะ
แล้วเขาก็อีช่วงที่เขาเซ็ตผมให้พี่เนี่ยเขาก็ดึงผมบอกพี่ป้อมผมพี่ขึ้นเยอะมากซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะคนสูงอายุอ่ะที่แบบเป็นลูกค้าประจำอ่ะนะ
ค่ะ อืม
ก็ผมก็จะบางลงบางลงแล้วก็นอกจากปริมาณบางลงและแถมบางเป็นหย่อมๆอีกก็คือที่เขาเห็นมาพี่ก็บอกอ้าวเหรอ
ค่ะ
ปกติพี่ไม่เคยสังเกตไงเพราะว่าเราจะตัดสั้นตลอดใช่ไหมจนเราไม่ได้สังเกตว่าปริมาณผมอะไรแต่ว่าช่างผมเนี่ย จะรู้
อืม
ถามว่า อ้าวแล้วพี่ป้อมไปทำไมพี่ก็กินเจลของพี่ปกติแหละแต่ว่าพี่อ่ะก็มาสังเกตดูว่าช่วงที่มินกลับมาเนี่ย
อืม
คือพี่ทานเยอะมากเพราะว่าด้วยช่วงเนี้ยพี่รู้สึกว่าสงสัยพี่อาจจะเข้าวัยทองละ <laughs> เพราะว่า อากาศเย็นใช่ไหมอากาศเย็นซึ่ง
อืม
ครอบครัวพี่เนี่ยอย่างพี่รัฐอย่างพ่อรัฐกับตะเกียงเนี่ย คือเขาก็จะเริ่มใส่เสื้อกันหนาวกันแล้ว แต่พี่เย็นสบายจนบางวันรู้สึกว่าร้อนด้วยซ้ำพี่ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
หรือว่านี่คืออาการวัยทองของเราเพราะทำไมมันร้อน ร้อนแบบ มันคือมันร้อนอ่ะซึ่งปกติแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนี้บ่อยๆมันก็จะร้อนช่วงที่อากาศร้อนใช่ไหมอันนี้
ค่ะ
ช่วงเย็นทำไมเราก็ยังไม่หายร้อนทั้งที่เราก็ไม่ได้ดื่มอะไรที่มันเร่าร้อนลงไปใช่ไหม พี่ก็เลยมาสังเกตว่า ช่วงที่มีอาการเปลี่ยนแปลงเนี่ยพี่ก็เลยพอมินกลับมาพี่ก็กระหน่ำเลยถ้าสมมุติว่าใครกำลังมีปัญหาเรื่องของผิวที่แห้งแล้วก็
อืม อืม
ผมที่มันเริ่มบางลงเนี่ยเราสังเกตได้เวลาคนเกล้าผมหรือเราไปตัดผมเนี่ย
อืม ค่ะ
คนที่จะรู้ก่อนคือช่างผมอีกคนนึงก็คือตัวเราเองเวลาถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็จะเกล้าผมใช่ไหม
ค่ะ
ปัญหาที่ได้ยินบ่อยเลยคือแบบว่าไอ้กำผมมันน้อยลงน้อยลงน้อยลง แต่อันนี้คือมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วความหนามันเพิ่มขึ้นเพราะพี่เห็นกองผมว่าพี่ตกใจเลยเฮ้ยผมพี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอทั้งที่เราคิดว่ามันมีปอยเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
เมื่อกี้พอน้องกวางพูดพี่ก็เลยนึก เราลืมไปว่าไม่ได้มีแต่ลูกค้านะที่แบบว่าเห็นผลชัดเจนตัวเราเองที่ทานทุกวันบางทีเราลืมไม่ได้สังเกตตัวเองไง
อืม
ผิวที่แบบว่าถ้าเข้าหน้าหนาวเนี่ยโดยปกติแล้ว ตรงข้อศอกหรือว่าตรงเขาเรียกอะไรจมูกเล็บเนี่ย
ค่ะ
โดยปกติแล้วว่าสมัยก่อนนู้นนะที่พี่แบบว่าเวลาทานพี่จะทานอันนี้สลับสลับใช่ไหม แต่ตอนนี้พี่ทาน ทุกตัว วันหนึ่งบางที มินกับอูมิกับเอ็กโซในเมืองวัน2 ซอง
อืม
นอกนั้นก็ทานทุกตัวเลยโดยเฉพาะวิสเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยเห็นการเปลี่ยนแปลงคือผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นมากแล้วก็ที่มันจมูกเล็บเนี่ยคือมันไม่แตกเหมือนเมื่อก่อนมันไม่แห้งสมัยก่อนเราต้องเอากรรไกรตัดเล็บมาตัดเพราะว่ามันจะแห้งอ่ะเดี๋ยวนี้คือไม่ต้องแล้วเนาะอันนี้ก็จากส่วนตัวเลยก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังถ้าใครกำลังมีปัญหาแบบนี้อยู่ก็
อา ค่ะ อืม
ทานเลยนะคะ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีปัญหาในเรื่องของเล็บผมผิวนะคะมินช่วยท่านได้นะคะต้องขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.